สวัสดีครับ ชื่ออนุวัฒน์ หานศรีภูมินะครับ ชื่อเล่นชื่อเป้งครับ วันนี้มาตัดไหมครับ เสริมคางครบ 7 วัน ก็คือหน้ากลมครับ แล้วก็ถ่ายรูปก็หามุมถ่ายยาก ก็มีทักครับ ก็คือเขาก็แนะนำให้มาทำ มีพี่เคยทำที่นี่ครับ2คน แล้วก็ทำก็ดูโอเคเปลี่ยน แล้วก็เลยตัดสินใจทำครับ ชอบครับ เพราะว่าเพื่อนก็ทักเยอะนะครับ แล้วก็
Okay.
ถ่ายรูปลงเฟซลงอะไรก็หน้าก็เรียวขึ้นเวลา มองดูตัวเองในกระจกก็คือลักยิ้มก็รู้สึกว่าเห็นชัดขึ้น หน้าไม่กลม หน้าเปลี่ยนเยอะ แห้งลงบ้างครับ แล้วก็แผลไม่ได้ใหญ่เลย แผลนิดเดียวครับ ประมาณนี้ครับ ไม่ปวดไม่เจ็บอะไรมากครับ คุณหมอมือเบาครับ ทำดีแนะนำดีด้วยครับ ประคบเย็นแล้วก็มีถอดพลาสเตอร์ออกก็มีเช็ดน้ำเกลือแล้วก็เช็ดเบตาดีนประมาณนี้ครับ ใครที่รู้สึกว่าตัวเองหน้ากลมไม่มั่นใจก็คือทำเลยครับ ไม่เจ็บครับ หมอมือเบามากที่นี่ เราเลือกทำได้แผลนอกแผลในอย่างเงี้ยครับ มาทำได้เลยครับที่เลอลักษณ์ครับ ปลอดภัยครับ หมอมือเบาครับ